สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาเสนอ วิธีการใช้งาน ตู้เก็บเอกสารล็อกด้วยระบบนิรภัยนะครับผม เริ่มแรกนะครับ 1ครับผม เราต้องมีอะแดปเตอร์นะครับ 12 โวลต์ครับ เริ่มกันเลยนะครับ 1 เราก็เอาหัวอะแดปเตอร์นะครับ เสียบที่ปลั๊กไฟบ้านนะครับ ไฟที่ใช้ทั่วไปนะครับ 220 โวลต์นะครับ แล้วเราเอาหัวอะแดปเตอร์นี่ครับผม เสียบเข้าตรงรูข้างหลังของตู้นะครับ ผมจะมีรูเสียบอยู่นะครับ ต่อไปนะครับผมเรามาเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับ เปิดเครื่องสวิตช์จะซ่อนอยู่ข้างใต้ keypad นะครับ แล้วก็ทำการกดเปิดนะครับผม จอ LCD จะแสดงผลนะครับผมว่าให้กรอก password ครับผม แล้วก็กรอก password ที่เราตั้งไว้เข้าไปเลยนะครับผม คือ 8421 นะครับ ตกลงก็กดดอกจันนะครับผม ตอนไฟฟ้าจะทำงานเปิดนะครับผม ระบบข้างในของเราจะเป็นระบบวงจร Arduino นะครับผม วิธีที่2กันเลยนะครับผม วิธีที่2เราจะใช้คีย์การ์ดนะครับผมในการเปิดตู้นะครับ เราก็แค่นำคีย์การ์ด มาแตะที่ keypad นะครับผม แค่นี้ก่อนก็จะเปิดออกนะครับผม เป็นวิธีที่ง่ายดายกว่าวิธีแรกนะครับ เรามี2ระบบครับผม แต่ถ้าเรากดผิดนะครับผม เราลองใส่รหัสมั่วดูนะครับ มันจะบอกว่า no password นะครับผม แต่ถ้าถูกก็โอเค password นะครับ เราสามารถกดรีได้ครับ โดยการกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับผม จะรีเพื่อเริ่มใหม่ครับผม แล้วก็กดรหัสเปิดไปได้ครับ ครับผม ครับผม ขอจบการนำเสนอโปรเจกต์ตู้เก็บเอกสารล็อกด้วยระบบ นิรภัยไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ